แซ่บอย่างลาซารุ่นโซกตลอดปี สบายดีท่านผู้ชมพบกับนวลอีกเช่นเคยในระยะแป้งนัวกาจองแจกโชคทัวร์ลาวตลอดปี สองพันสิบสอง รุ่นหับรถจากโคลาวจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง คันรวมมูลค่าถึง เจ็ดร้อย ล้านกีบเนาะยิ่งส่งมาหลายยิ่งมีสิทธิ์หลายท่านผู้ชมท่านใดที่ว่าอยากจะได้อ่าของรางวัลจากพวกเขาก็สามารถส่งมาได้เนาะซึ่งว่าในอาทิตย์ที่ผ่านมาพวกเขาได้จับกันไปแล้วเนาะเป็นยังไงรายชื่อผู้โชคดีแต่ละคนเห็นหรือยัง หรือว่าท่านไหนที่ว่ายังบ่ได้ ยังบ่ได้ทันได้เบิ่งว่ามีไผแน่ก็สามารถเบิ่งได้เนาะตามมาหนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ใหม่หรือว่าตามรายการ อิ่มแซบแคมทาง Food Variety เนาะติดตามชมกันได้ แต่ว่าตอนนี้นวลจะพาท่านผู้ชมไปซอกหาผู้ที่ว่าจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของพวกเขาผู้ที่ว่าส้มไส้ผลิตภัณฑ์ของพวกเขาก็สามารถนำนวลมาได้เนาะบ่แม่นสามารถเนาะนำนวลไปเลยแน่ตอนนี้ไปกันเลย แล้วท่านผู้ชมนวลเห็นอีกห้านหนึ่งแล้วเนาะซึ่งว่าเพิ่นมีผลิตภัณฑ์ของพวกเขาสบายดี โดยสบายดีก็อื่นให้แนะนำตัวก่อนชื่อหยังเนาะเอื้อย
สุดาวไล
ดาวไล
ชื่อสุดาวไล
สุดาวไลเอ้ยสุดาวไลนั่นเองเอ้ยเปิดห้านอยู่นี่จะได้ประมาณจักปีแล้ว
ได้เกือบสาวปีละ
โอ้สาวปีเลยเนาะเป็นจังไดขายดีบ่ลูกค้าเฮา
ขายดีอยู่
ขายดีนั่นเองเนาะ ขายมาได้สาวปี แน่นอนเลยลูกค้าประจำต้องมีหลายแน่นอนสำหรับเอื้อยนอนนี่เลยนวลเห็นผลิตภัณฑ์ของเขานั่นคือแป้งนัวกาจองนั่นเองนวล นวลอยากถามเอื้อยว่าเอื้อยฮู้หรือยังว่าแป้งนัวกาจองของพวกเขานี่เพิ่นได้นะมีการชิงโชคได้
เจ้า
ฮู้แล้วเนาะได้คูปองแล้วเนาะเอื้อยส่งไปหรือยัง
เจ้า เอ่อสุดสุดท้ายนี่ยังบ่ทันได้ส่งเทื่อเจ้า
ยังยัง
แต่ว่าเคยเคยถืออยู่
อย่าลืมส่งไปกันแล้วกันเด้อเด้อเพราะว่าแป้งนัวกาจองของพวกเขาแจกโชคอีหลีซึ่งว่าของรางวัลนั่นก็คือรถจักรโคลาจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบสองคันรวมมูลค่าถึงเจ็ดร้อยล้านกีบเนาะเพียงแต่เอื้อยเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของเอื้อยลงกับคูปองที่พวกเราได้ย้ายให้เนาะตามห้างค้าต่างๆ แบบเอื้อยนี่เป็นผู้ที่ว่าจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของพวกเขาอยู่แล้วแบบนี้เนาะอย่าลืมส่งไปกันแล้วกันเด้อแต่ตอนนี้ต้องขอขอบใจเอื้อยหลายๆที่ว่าให้นวลได้มาสัมภาษณ์ในนี้ขอขอบใจหลายๆเอื้อยนวลไม่ได้มามือเปล่าอีกเช่นเคยเนาะมีผลิตภัณฑ์แป้งนัวกระจ่องมอบให้ ขอบใจหลายๆเด้อขอให้เอื้อยขาย ขอให้ขายได้กำไรหลายๆ เอ้าแบบซี้ซะเนาะ ขอให้ร่ำให้รวยขึ้นไปเรื่อยๆเด้อเด้อขอบใจหลายๆ เจ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ว่าอยากจะมีสิทธิ์ลุ้นฮับก็สามารถส่งไปได้เนาะเพียงแต่เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แนบมากับซองเปล่าของแป้งนัวกะสองของเราเพียงแต่มีกาเอ็กซ์โปร์ตามซออาขอบซองเนาะส่งมาได้เลยที่บอนสิ่งอ่ากองสิงโชคของพวกเขาเนาะซึ่งว่ากองสิงโชคของเขาตั้งอยู่ตามห้างค้าต่างๆ ตามคอกฝากรถในตลาดเนาะสามารถส่งมาได้สำหรับ ผู้ที่ว่าเป็นผู้จำหน่ายก็สามารถเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ลงกับคูปองที่พวกเรามอบไปให้เนาะและที่สำคัญท่านผู้ชมวันที่ สิบแปด มีนาปี สองพันสิบสอง นี้พวกเราจะมีการจับรางวัลครั้งทำอิฐซึ่งว่าแป้งนวดกาจองของแจกโชคทั่วลาวประจำตลอดปี สองพันสิบสองเนาะบ่แม่นประจำท่านผู้ชมตลอดปี สองพันสิบสอง นี้เนาะเพิ่งว่าเพิ่นจะจับได้ว่าจะแม่นไผนะเป็นผู้โชคดีก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันเพราะว่าท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีที่ว่าได้รับของรางวัลจากพวกเขาแต่ว่าตอนนี้ให้ท่านผู้ชมไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการกันก่อนแล้วจึงกลับไปเจอกันในระยะต่อไป